เครื่องหมายสี่เหลี่ยมร่องรอยที่เธอทิ้งไว้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสั้นเศร้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความรักและการให้อภัยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าชวนคิดรักที่ไม่ลืมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าซึ้งซึ้งความทรงจำเสียงฝนตกกระทบหลังคาอย่างแผ่วเบาอากาศชื้นเย็นแทรกผ่านหน้าต่างไม้เก่ากลิ่นดินหลังฝนใหม่โชยเข้ามาในห้องมินตรานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้หน้ากระจกสายตาเธอมองออกไปยังสวนที่เต็มไปด้วยหมอก เธอยังจำเสียงหัวเราะของนทีได้ชัดแม้เวลาจะผ่านไปนานหลายปีมือของเธอสัมผัสกรอบรูปที่วางอยู่บนโต๊ะภาพในนั้นคือวันที่พวกเขายังยิ้มให้กันแต่กรอบรูปนั้นกลับมีรอยร้าวตรงกลางเหมือนหัวใจของเธอที่ไม่เคยสมบูรณ์อีกเลยเสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นล่างคล้ายกับเสียงฝีเท้าเบาๆบนพื้นไม้เธอหยุดหายใจในชั่วขณะในบ้านนี้มีเพียงเธอคนเดียวเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าเดิมประตูห้องครัวแง้มออกเล็กน้อยเธอมองเห็นเงาของบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างในหัวใจเธอเต้นแรงเหงื่อเย็นซึมออกตามฝ่ามือเธอค่อยๆลุกขึ้นทุกก้าวที่เดินเหมือนใช้แรงทั้งหมดในร่างกายกลิ่นบางอย่างลอยมาแตะจมูกกลิ่นควันจางๆปนกับกลิ่นผ้าเปียกฝน เธอจำได้ดีว่าเป็นกลิ่นเดียวกับวันที่นทีจากไป เธอหยุดยืนตรงหน้าประตูครัวมือสั่นเล็กน้อยขณะผลักมันออกเสียงประตูดังเอียดเบาๆภายในมืดสนิทมีเพียงแสงไฟจากถนนลอดเข้ามาเธอเห็นรอยเท้าเปียกน้ำบนพื้นลากยาวจากประตูหลังเข้ามาถึงกลางห้องหัวใจของเธอแทบหยุดเต้นรอยเท้านั้นมีขนาดเดียวกับของนทีทุกประการเสียงหายใจดังขึ้นจากมุมมืดเธอหันไปช้าๆแสงสลัวสะท้อนกับบางสิ่งที่เปียกอยู่บนพื้นมันคือเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวเดียวกับที่เขาใส่ในวันสุดท้ายที่จากไป มือเธอสั่นจนแทบถือกรอบรูปไม่อยู่เธอก้าวถอยหลังแต่กลับชนเข้ากับบางสิ่งที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูเธอยังจำฉันได้ไหมมินตราแน่นอนครับต่อไปนี้คือภาคต่อของเรื่องร่องรอยที่เธอทิ้งไว้ ต่อจากประโยคสุดท้ายเธอยังจำฉันได้ไหมมินตราเนื้อเรื่องนี้ถูกเขียนให้เหมาะสำหรับการบรรยายเสียง โดยมีจังหวะเว้นวรรคในแต่ละบรรทัดเพื่อสร้างอารมณ์ระทึกลึกลับและชวนขนลุก ความยาวประมาณ 5,000 ตัวอักษรในภาษาไทยครับเสียงนั้นทำให้ร่างของมินตราแข็งค้างเธอไม่กล้าหันกลับไปทันทีลมหายใจของใครบางคนอยู่ใกล้จนรู้สึกถึงความอุ่นร้อนบนต้นคอ หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากกอกเธอค่อยๆหันกลับไปอย่างช้าๆภาพที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นร่างเปียกปอนราวกับเพิ่งเดินตากฝนกลับมาเส้นผมของเขาหยดน้ำลงบนพื้นแววตาที่มองเธอนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและโศกปนสงสัย มันคือใบหน้าที่เธอจำได้ดี ใบหน้าของนที คนที่เธอคิดว่าตายไปแล้ว นที เสียงของเธอสั่นพร่า เขาไม่ตอบ เพียงยิ้มจางๆและก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นฝนและกลิ่นดินจากร่างเขาอบอวลรอบห้อง เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แผ่นหลังชนเข้ากับโต๊ะไม้ กรอบรูปบนโต๊ะร่วงลงพื้น กระจกแตกกระจายเป็นเสียงแหลมสะท้อนทั่วห้อง นทีมองเศษกระจกที่ตกอยู่ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทำไมเธอถึงลืมสัญญาเรา เสียงนั้นเบาแต่กรีดลึกเข้าไปในใจของมินตรา น้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตาเธอ ฉันไม่เคยลืม แต่เธอต่างหากที่จากไปโดยไม่บอกลา คำพูดนั้นออกมาพร้อมกับเสียงสะอื้น แต่เขากลับส่ายหัวช้าๆ ฉันไม่เคยจากไป คำพูดนั้นชัดเจนในห้วงความเงียบ เธอเริ่มรู้สึกถึงอากาศที่เย็นลงผิดปกติ ลมหายใจของเธอกลายเป็นไอขาวในความมืด นทีมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน วันนั้น ฉันพยายามกลับมาหาเธอแต่สายเกินไป เธอส่ายหน้าอย่างไม่เข้าใจ เธอหมายความว่ายังไงนทีวันนั้นรถตกเหว พวกเขาบอกว่าไม่พบร่างของเธอ เขายิ้มเศร้า ร่างนั้นอยู่ใต้ลำธารนั่นเองมินตรา ฉันเห็นทุกอย่างเห็นเธอยืนร้องไห้ตรงสะพาน แต่เธอมองไม่เห็นฉันอีกแล้ว น้ำเสียงของเขาเย็นเยียบ เหมือนมาจากที่ไกลเกินเอื้อม มินตรารู้สึกเหมือนพื้นห้องเริ่มสั่น เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างดังโหยหวน เธอก้าวเข้าไปใกล้เขาอย่างช้าๆ อยากสัมผัสอยากรู้ว่าเขายังอยู่จริงหรือไม่ แต่เมื่อปลายนิ้วของเธอแตะลงบนไหล่เขา กลับรู้สึกได้เพียงความเย็นเยียบจนชา เธอสะดุ้งถอยหลัง แสงฟ้าผ่าจากภายนอกส่องเข้ามาทันที เผยให้เห็นเงาของนทีสะท้อนอยู่บนผนัง แต่เงานั้นไม่มีตัวตนจริงอยู่ตรงหน้า ไม่ เธอไม่ใช่ของจริง มินตรากระซิบเบาๆ แต่นทีมองเธอด้วยสายตาเศร้าลึก ของจริงหรือไม่ไม่สำคัญหรอกมินตรา ฉันยังจำทุกคำที่เธอสัญญาไว้ได้ดี เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง เธอถอยหนีจนหลังชนกำแพง แต่คราวนี้กลิ่นของเขาเข้มขึ้น กลิ่นฝนกลิ่นควัน และกลิ่นเลือดบางเบาที่แทรกอยู่ เธอเริ่มตัวสั่น เธอต้องการอะไรจากฉัน เสียงของเธอแทบไม่ออกมาเป็นคำ นทีมองตรงเข้าตาเธอ ฉันอยากให้เธอจำ อยากให้เธอยอมรับว่า เธอเป็นคนผลักฉันตกสะพานวันนั้น มินตราชะงักงัน หัวใจของเธอเหมือนหยุดเต้น ไม่ ไม่จริงฉันไม่ได้ทำ น้ำเสียงสั่นไหวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นทียิ้มบางๆ เธอจำไม่ได้จริงๆ หรือมินตรา คืนนั้นเราทะเลาะกัน เธอบอกว่าถ้าฉันจากไปเธอจะไม่เสียใจเลย ภาพในหัวของมินตราเริ่มกลับมา เสียงฝนคืนนั้นเสียงรถเสียงตะโกนของนที เธอจำได้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น เธอจำได้ว่าผลักเขาออกไปด้วยความโกรธ และหลังจากนั้นก็มีเพียงเสียงตกน้ำที่ดังขึ้น ไม่ เธอร้อง มือของเธอปิดหูแน่น น้ำตาไหลรินลงใบหน้า ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันแค่โกรธฉันแค่กลัวจะเสียเธอไป นทีมองเธอ ใบหน้าของเขาเริ่มเลือนรางในแสงไฟ ฉันรู้ ฉันไม่เคยโกรธเธอเลย เสียงของเขาเบาเหมือนลมพัดผ่าน เธอคุกเข่าลงกับพื้น เสียงสะอื้นดังปนกับเสียงฝน ถ้าฉันย้อนเวลาได้ฉันจะไม่ทำแบบนั้น นทีค่อยๆยื่นมือมาสัมผัสแก้มเธอ แต่เธอไม่รู้สึกถึงความอุ่นนั้นอีกแล้ว เพียงความเย็นที่แทรกเข้ามาจนหัวใจเจ็บปวด บางสิ่งไม่อาจย้อนกลับได้มินตรา แต่เธอยังมีชีวิตอยู่ อย่าปล่อยให้ความผิดนั้นกลืนเธอไปเหมือนที่มันกลืนฉัน เสียงของเขาค่อยๆจางหาย เงาของเขาค่อยๆละลายไปในความมืด แสงฟ้าแลบอีกครั้ง และเขาก็หายไปเหลือเพียงรอยเท้าเปียกน้ำบนพื้น มินตรานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น เสียงนาฬิกาในบ้านดังติ๊กตอกช้าๆ เธอมองไปยังรอยเท้าที่ค่อยๆแห้งหายไป ความรู้สึกผิดกัดกินใจจนแทบหายใจไม่ออก ในเงียบงันนั้นเธอได้ยินเสียงบางอย่าง เบาแผ่วราวกับสายลม เธอสัญญาว่าจะไม่ลืมฉัน จำไว้มินตราฉันยังอยู่ตรงนี้ เธอหันขวับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกแตก ที่ตอนนี้มีรอยยิ้มจางๆปรากฏอยู่บนใบหน้าในเงานั้น หัวใจของเธอเต้นช้าลง เธอค่อยๆยกมือแตะกระจก ภาพในเงายังคงยิ้ม และเมื่อเธอกลับพริบตาอีกครั้ง ใบหน้านั้นไม่ใช่ของเธออีกต่อไป คุณต้องการให้ผมเขียนตอนต่อ part 3 ของเรื่องไหมครับ ในตอนถัดไปผมสามารถพาเรื่องราวเข้าสู่ช่วงหลังเหตุการณ์นี้ เมื่อมินตราเริ่มได้ยินเสียงของนทีในชีวิตประจำวัน และเริ่มสงสัยว่าเขากลับมาเพื่อให้อภัย หรือเพื่อลากเธอไปอยู่ด้วย แน่นอนครับต่อไปนี้คือตอนจบของเรื่อง ร่องรอยที่เธอทิ้งไว้ Traces You Left Behind เขียนด้วยภาษาไทยแบบบรรยายเสียงได้สละสลวย มีการเว้นวรรคเพื่อให้เหมาะกับการอ่านออกเสียง narration และปิดเรื่องอย่างสงบละเมียดมีอารมณ์เศร้าแต่ปลดปล่อย รุ่งเช้าแรกหลังฝนตกหนัก แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านผ้าม่านบางสีขาว มินตราลืมตาตื่นพร้อมกับความรู้สึกแปลกในอก บ้านทั้งหลังเงียบสงบ แต่เธอรู้ว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว โต๊ะไม้เก่าหน้ากระจกยังอยู่ที่เดิม เพียงแต่กรอบรูปที่แตกเมื่อคืน กลับวางอยู่บนโต๊ะอย่างเรียบร้อย ไม่มีรอยร้าวไม่มีเศษกระจก ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่เคยมีอยู่จริง มินตรานั่งนิ่ง สายตาเธอมองออกไปยังสวนที่เปียกชื้น หมอกยามเช้าลอยคลอเหนือสนามหญ้า เสียงนกร้องเบาๆคล้ายเสียงของใครบางคนกำลังเรียกจากไกล เธอยกมือแตะอก หัวใจยังคงเต้นแต่ไม่หนักแน่นเหมือนเดิม มันเบากว่าทุกครั้ง เบาจนเธอรู้ว่า เธอได้ปล่อยบางสิ่งไปแล้ว เธอลุกขึ้นเปิดประตูหลังบ้าน สายลมเย็นพัดเข้ามาแตะผิว กลิ่นฝนยามเช้าและกลิ่นดินใหม่หอมสดชื่น แต่กลิ่นนั้นไม่มีเงาของความเศร้าอีกต่อไป ตรงบันไดหลังบ้าน มีรอยเท้าจางๆที่เหลืออยู่เพียงคู่เดียว เธอยืนมองมันอย่างสงบ ก่อนจะยิ้มบางๆและกระซิบออกมาเบาๆ ไปเถิดนที ถึงเวลาที่เธอจะได้พักแล้ว เสียงลมพัดผ่านราวกับตอบรับ ใบไม้ไหวช้าๆเหมือนมีมือใครแตะต้อง เธอหลับตา ความอบอุ่นบางอย่างโอบรอบตัวเธอชั่วครู่ ก่อนจะจางหายไปในอากาศ มินตรากลับเข้าบ้าน หยิบปากกาและกระดาษแผ่นเล็ก เขียนเพียงประโยคเดียว ฉันจะจำไว้ว่าร่องรอยของความรัก ไม่เคยเลือนหายไปจากใจ เธอวางกระดาษไว้ข้างกรอบรูป และเดินออกจากบ้านหลังนั้นอย่างช้าๆ ทุกก้าวที่เหยียบลงบนพื้นไม้ เหมือนเสียงปล่อยวางที่ดังในใจ แสงแดดยามสายทาบผ่านหลังคา กลิ่นกาแฟจากบ้านข้างๆลอยมาแตะปลายจมูก เธอยิ้มให้ตัวเอง โลกยังคงหมุนต่อไป และในที่ใดที่หนึ่ง เขาอาจกำลังยิ้มให้เธออยู่เช่นกัน ภาพสุดท้าย คือกรอบรูปบนโต๊ะ แสงแดดตกกระทบลงบนกระจกใส ในภาพนั้นนทีและมินตรายังยิ้มให้กัน เหมือนวันเก่าๆที่ยังไม่เคยจากลา ตอนจบนี้ออกแบบให้ความรู้สึก ปล่อยวางแต่ยังอบอุ่น ทำให้ผู้ฟังจบลงด้วยอารมณ์สงบละมุนและแฝงความคิดถึง หากคุณต้องการผมสามารถต่อยอดเขียนเป็นบทสรุปเสียง สำหรับใช้ปิดวิดีโอได้ด้วยน้ำเสียงอบอุ่นละเมียดเช่น เสียงหญิงสาวพูดปิดเรื่องพร้อมดนตรีเบาๆ ต้องการให้เพิ่มส่วนนี้ไหมครับ?